มึงหันมาทางพี่
เออ
คันหิวเข่าไปหยังจะบ่บอกกูจะนี่
แม่นหยัง
เว้ยมึงกับถามพวกเขาเตรียมมาแน่
เอามึงเตรียมหยังมาละแถว
พี่เด้
อะไรนั่น
ป้า
ขนมปังโกเบต กูกินอันนี้ละออกจากบ้านมา
เจ้
ผัวกูไปคืนอ้อยกูก็ได้อันนี้ละให้ไปคืนอ้อยก็ได้เพราะได้กินกับกาแฟกูว่า
อืม
เอาชิมเบิง
มันอิ่มท้องอยู่ติ
กูเทียบก่อนหมู่
ว้ายบ่อิ่มท้องจังไหนเบิงขนมปังโกเบตนี่อิ่มคุ้มเต็มคำนี่ จะแม่นแซ่บคือหยังนี่จะกินเบิงกินไหนมันแล้วมันตัวตัว
โอ้ย
โอ้โอ้ย
<laughs>
ทั้งทั้งยำทั้งสิแตกทั้งเบาเนาะ
อีหงกับบ่บอกว่ามีแนวกิน
จักแหละเนาะเป็นหยัง
กู กูละมาตั้งแต่บ่ายสาม
เป็นหยัง
กูกินข้าวมาตั้งแต่บ่ายสามตั้งแต่อันเนี่ยร้านขายข้าวอยู่ข้างบ้านพักเนี่ย
อูมันจะเป็นหยังแบบ
กูกินข้าวแล้วบัดนี้กูสิเว้าจูแฟกกูอยากกินของหวาน
เป็นหยัง เป็นหยังบัดนี่
กูละเลี้ยวหาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากูละเลี้ยวไปพ่อร้านอันนึง
ร้านหยัง
เย็นตาโฟว่าสั่น
เย็นตาโฟ
เอ้ยปกติทั้งเย็นทั้งโฟเสร็จแล้วกูก็แย่งก็ไปเจื้อ
ว้าย เออ
แม่แขเอาเย็นตาโฟสองซะแล้ว
เป็นหยัง บุ๋ยไปจังไหนบัดนี่
โอ้ย แพนไปหานาทีกับบ่แล้ว
เขายกเย็นตาโฟมาเลยติบัดนี่
สิบนาทีเขายกแม่บนพี่บนบนพี่บนแบงเปะลง
เออ
กูเลยถามเลยบัดนี้
ถามมา
แม่ค้าใครสั่งก๋วยเตี๋ยวแดงนี่กูว่าจังสี่แหละ
โอ้
กูฮอกกะหูแจ็คว่าเย็นตาโฟไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวแดง
อีผากเตะตับมึงเอ้ย
เอามาแดกกูไปตาตับกูบ่แย่งเถอะ
อันเขาสารพันเถอะ
ฮะ
บ้าให้พี่ของน้องฟังเถอะแม่นมาสิเริ่ม
แม่นบ่ เออเปลือกคักเปลือกแน่เนาะว่าหงจักหอดเจนตะโป้
เขาอยากกินของหวานคือบ่ไปเขาร้านไดนาโมคุณที่ปอบ
เอาไอ้น้ำโมของหวานติเถ่า
อีห่านี่ก็ได้ เอาวันนี้คันคือสะรันกูขอขืนก้อนมูเด้อ
เออเออคืออยู่
เออแต่ว่ากูหังว่างว่างได้บาดนี้
ง่วง
เออคือกูสิอยากนอนเมื่อคืนนี้อีห่ากูซ้อมสารพันก่อนนี่ล่ะ
อืมง่วงเจี เอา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 
จนเด็กจนอีหยังล่ะไม่ไง
เครื่องดื่มคอมมานโด
เฮ้ย
เครื่องดื่มคอมมานโด
ห้ามมาโดดเด้นี่หญิง
บัวบอกเคยได้ยินจักเทีย
เออ
บูยคอมมานโด
อืม คอมมานโดกิน
คอมมานโด
มันมันซอยหยังเถ่าเข้ามาดู
โอเลกินอน ป้าดติโทมันซอยอีหยังแน่นี่
ว้ายเขากินแล้วก็มีกำลังวังชาละวิตามินก็อยู่กลางกลางขวดนี่ละอ่านเอา
เอาตีกินแล้วกระซับกระเฉงอุ้ยให้กูกินน้ำในขนาดจัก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 กับเนี่ย
อืม
เออกินกิน
โอ้ยนอกพอดพอดสิได้พอดพอดพอดสิได้มีไฟในจักหน่อยนี่กูว่าอายุแม่นกก็ยังเป็นดีดดีดวะ แต่จะดีดก็มันโดดตอนนี้
<laughs> เออ
เอากินเบิ่งกันเอาปู เอาแม่หยังแม่หยัง
เป็นหยัง
มันเป็นรสชาติจังซี่ติ
ว้า
อีห่ามึงขวดอันนั้นขวดเยี่ยวหลานกู
ว้าย
<laughs>
นี่ขวดแท้ขวดแท้ไว้ตัวนี้
อีห่าต่อมต่มมึงเอ้ย
เดี๋ยวจังไหนจะได้เอาขวดเงี้ยวหลานใช้กระเป๋าให้ถามเบิ่งดูเอา
นี่นี่ขวดแท้
เฮ้ยอีบาท
มึงอืดบังเงียวใส่ปะนั่นติอีห่าจะมาเงียวใส่จังซี่
เอาหลานมันย่านแมวเป่ากูก็เอาขวดนี่แหละให้มันเยี่ยว
เว้ย ว้าย
ไปจังไหน
แม่นความอีหลีตัวละทัว
บ้างกูจะกินนี่บ้าง
ตาตีมองกล้อง
นั่นกูมีแห้งย่างแล้วบานมึงเมืองกูรอด
ใจเหรอ
นี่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 
เอามายางคือเท
คือหยัง
คือพ้นไปแล้วหันแม่
จะได้มันก็ไปเก็บทันต้นต้น
เอาเอาเอาเข่าสารพันเถอะ
เอาเกิด
เอาเอาเขาสารพันเด้อบาทนี่เด้อ
เออ
เอายกมือเขิน เอาก่อนกูวางได้เหรอ
กูโยกเถือกบ้านี่
ผู้ขาสื่อหงฟ้าอีปอบ บัจันบอกมูจำมูจำบัจเจ้าของบ่จำ
เออ มันเนี่ย
ปู นั่น หาขี้บ่พอละบัน ผู้ข้าสื่อหงฟ้าเป็นเลขา พ่อใหญ่หลอด ติดลบมาตลอดเบิกเงินมาตลอดเปิดเบื้องยอดสีเป็นลมสีเป็นลมสีเป็นลม
เป็นจังใด แม่
โอ้กูกุ้มใจ
ติดยอดมาแต่หัวหน้าที่คอยละบอก
เออเอาไปต่อไปต่อบัน
ฟังก่อนท่านผู้ชมตัวดิฉันสื่อน้องบอม
อืม
ให้เฮ็ดหยังกะจำยอมพอน้องบอมกะติดลบกะติดลบกะติดลบ
มันไม่แต่พูดติดลบไทยบ้านนี่
หัวหน้าทีมช่างบัดซบพาติดลบกันสู่คน
ห่วย
บาดน้อยจำใจทนอยู่มาดนกาติดลบกาสัมพอกูติดลบ บ่เหลือ
โอ้ย
อีดีกะติดลบ
เบิกหลายๆเขาตัว
แม่มันนี่ ติดลบจักแสมกูแม่
อืมเอาต่อไป
คันสิจบแบบติดลบกูสิลบเมื่อแซบอ
ห่วย
อืม
กูแหงบ่อยากพอบ่อยากพอสุ่มติดลบบ่อยากพอสุ่มติดลบว่ากูหนีเมื่อดอก
อ้าว
ไม่
มึงจะไปใส่
ฮะ
จะไปใส่
อ้าวผู้ใดสิมาอยู่อยู่หันอยู่ซื่อๆกูก็สิได้ติดลบนะเอา
มึงคิดว่ามึงขึ้นหลังนกแล้วมึงจะได้ลงง่ายติ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ให้ถามแน่
เอาแม่นไผ่มาป่ะ
ถามอย่างพอ
นั่งดูนั่งดู
ให้คอยนั่งบ่
อ้าวห่วยห่วย
นั่งเฮี้ยงกันบงดู
ว้าว
สู้เฮ็ดอีหยังนี่
ว้าว
ฮะ
แม่สู
ว่าเป็นไผ่เหรอ
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยัง
มุกข่อย
ปาด
พากันซ้อมแน่จักหน่อยบ่นี่
อุดปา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 ด
โต
เอาพอ
โตแท้มา
เอ้า
ก็ยังว่าอันมหาลัยรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
โอ้ยพ่อใหญ่ชาลี
ฮะ
จะเบิ่งดูลูกเต้าเฮาเฮ็ดอีหยังเนี่ย
ปาด
เอา เอาลูกตีเนี่ย
ก็ลูกเบิดได้เดี๋ยว
เอาคันกูได้ลูกจังสี่กูบ่อยู่เป็นคนเดือด
วาย
เป็นหยัง
เบิ่งแต่ละคนแต่ละคนโอ้ย กูว่ามันเขียนหนังสือบ่ถือ
<laughs>
โอ้ตาย
ปา ดว่าแม่นผู้ใด
มาเลี้ยง
เดี๋ยว
มาเลี้ยงคิ้วใหม่ดู
บ่เลี้ยงคิ้วไม่รู้นั่งปีรู้
ให้เลี้ยงคิ้วติพอ
ใส่ใส่ผู้ใดซื้อหงฟ้า
เออ
พี่แล้วผู้
เออ
ฮะ
งามก็มูพี่ละ
นี่ตี
เออนี่ละหงฟ้าดาวนวลจำปา
โอ้ยเปลี่ยนไม่ใส่ล่ะมึงจะว่าหงฟ้าต่อคดจังมึงเนี่ย
เอาเปลี่ยนไว้จังไหน
งูหลอกเสียกฟ้า
ว้าย คือว่าจังสั้น
ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งสูง
เออ
อย่าไปเอาให้ลูกจังสันหงกับหงละละ
หงจี
ธรรมดาล่ะเล่านั่นท่วงแต่ผู้อื่นเบิ่งจากของหมาเลียดากกระเถิง
เออ เออ
นั่น
เป็นจังสันละ
ก็กุเตียเนาะอันนี้ได้สั่น
บอมน้อย
เออ
บอมน้อย
จ้า
อีปอบเมื่อกลัวมันกี่กันขากแม่ใคร
ว่า
ยังว่าบอมน้อยอยู่
พูดต่อไปเด้
อันนี้บาดน้อยจ้า
บาทน้อยอันนี้พูดต่อไปเด้
นี่ละป้อนแพ้เพิ่นนั่น
โอ้
ป้อมพาเพิ่น
เอ๊
พาเพิ่นอยู่แต่ว่าพาเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำไง
สิเว้า
มันมีแต่ฟอนอย่างเดียว
สิเว้าสู่ฟังเด้อ
จ้า
ไม่หยัง
จังไดแม่ไง
ไม่ไงนั่งเบิ่งอยู่ข้างล่างวังหนึ่งหัน
เออ
จ้า
เออ
อันว่าสารพันนี่
อืม
ไม่ไงจืน ไม่ไงแหลม
เออ
อืม
ไม่ไงมอดไม่ไงฝ่าย
อืม
แม่ยง
ไม่ไงย่ง
อืมแม่ยหา
หรือว่าไม่ไงหา
อืม
อืม
ก่อนที่เข้ามุกนี่เฮาก็ต้อง อ่าบอกเพิ่นว่าต่อไปนี่เป็นสารพัน
สารพันมีสรัก
ไล่เออสารพันรายงานตัวบ่แม่นว่าสิจงโจะเว้าขึ้นมาโลดเด้
อืม ดี
มันต้องมีที่มา
เอ
จ้า
อ
ไปจังสันตัว
เออ
ว่าใดอ่ะ
รุ่นพี่สอนรุ่นน้องรุ่นลูกไปจังสันตัว
ก็จังว่านี่แหละพากันเฮ็ดอีหยังไม่ไงนั่ง